สวัสดีครับ นี่คือตู้อบสมุนไพรสำหรับผมวันนี้นะครับ เป็นตู้อบไอน้ำนะครับ เพิ่งรู้นะครับว่าหนองคายบ้านเราก็มีแบบนี้ด้วยนะครับ มาดูด้านในครับ นี่เข้ามาก็จะมีเก้าอี้ไว้สำหรับนั่ง2คนนะครับ มีไฟส่องสว่าง บรรยากาศในตู้ก็จะประมาณนี้นะครับผม มีเจ้าหน้าที่เดินผ่านดูด้วยครับงามบ่งามบ่ดูครับ ช่องลมระบายอากาศนะครับ กริ่งฉุกเฉินนะครับผม มาเริ่มกันเลยครับผม อุณหภูมิด้านในนะครับ ก็จะอุ่นๆ ถึงร้อนนิดๆนะครับ เพิ่มได้ลดได้นะครับ สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เขาได้เลยนะครับ กลิ่นก็จะหอมๆสมุนไพรนะครับผม เราจะอบ2รอบนะครับ รอบละ 20 นาที พัก 5 นาที รอบที่ 2 ก็อบอีก 20 นาทีนะครับ แล้วผมบอกเลยว่าเหงื่อออกดีมากๆนะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปไปดูนะครับว่าเหงื่อผมจะออกมากขนาดไหนนะครับ หลังจากที่เรานั่งมารอบละ 20 นาที 2 รอบนะครับมาดูครับผม เห็นไหมครับ เหงื่อเต็มหน้าผมเลยเห็นไหมครับ ได้เหงื่อดีมากๆครับผม อยากให้ทุกคนมาลองนะครับผม เห็นไหมครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน พอออกมานะครับ เราก็จะได้รับน้ำชาผ้าอีก2ผืนสำหรับไว้เช็ดหน้าเช็ดตัวนะครับ ที่เจ้าหน้าที่เขาเตรียมไว้ให้